สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้คนเกษตรมือใหม่ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาติดตาม ดูทุเรียนชะนีไข่ต้นนี้ ต้นที่ผมปลูกไว้เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม ปี 64 นะครับ ปี 64 วันนี้ก็ 21 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ ก็น่าจะประมาณ 5 เดือนกว่าๆนะครับ ก็อีกประมาณ 3-4 วันนะครับ ก็จะครบ 6 เดือนนะครับ วันนี้เรามาติดตามดูกันนะครับ ทุเรียนชะนีไข่ ที่ว่า มันปลูกยากนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆบอกว่ามันปลูกยากนะครับ <laughs> ผมก็เลยอยากจะลองดูนะครับ ก็วิธีการปลูกก็เป็นลักษณะการปลูกแบบยกโคกนะครับ ยกโคกนี่นะครับยกโคกที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วครับ ยกโคกไว้ที่ความสูงก็ประมาณ 40 เซนติเมตรนะครับต้นนี้นะครับ การทำโคกการปลูกนะครับ การผสมดินนะครับ ก็เป็นดินแบบนั้นนะครับ เพื่อนๆที่ผมทำก็คือดินหมักนะครับ ดินหมักแล้วก็ดินเกล็ดเนี่ยนี่ดินลูกรังทรายแดงนะครับ ที่มาคลุกเคล้าผสมกัน แล้วก็อาจจะมีพวกใบก้ามปูใบอะไรเนี่ยมาผสมคลุกเคล้านะครับ ลักษณะการทำโคกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ลักษณะการทำโคกทำโคกเนี่ย ก็คือนะครับนี่ จะทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็คือเหมือนเดิมนะครับ ของการปลูกทุเรียนก็คือให้ตัวนี้สูงนะครับยกตุ้มดินขึ้นมา เหนือนี่ตัวนี้นะครับประมาณ 2-3 นิ้วนะครับเนี่ยผมยกขึ้นมาตั้งเลยนะครับ ขุดหลุมแล้วก็ให้มันโผล่นะครับ อันนี้ก็ยุบลงไปนะครับ ยุบลงไปก็ พอสมควรนะครับแต่ลักษณะ โคกก็ยังเป็นเนินนะครับเนี่ยเป็น slope นะครับเป็น slope ลงมานะครับ slope ลงมา แล้วผมก็จะทำตรงนี้เป็นขอบนะครับ เป็นขอบเนี่ย ขอบนะครับ ขอบเนาะ โคนต้นเนี่ยสูง slope หลังเต่านะครับ ตัวเบ้าทุเรียนเนี่ยยกขึ้นมานะครับประมาณ 2-3 นิ้วนะครับ3 นิ้วยกขึ้นมาแล้วก็เวลาปลูกก็ ใช้ดินปลูกดินอะไรทำ slope ขึ้นไปให้มันถึงนะครับ ต่อมามันก็ยุบลงมาเรื่อยๆนะครับมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อน การดูแลรักษาโคนต้นช่วงที่ปลูกมาเนี่ย เรื่องของหญ้านะครับ ผมก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ ช่วงนั้นก็มันก็เป็นสิงหาก็ยังเป็นฝนอยู่นะครับฝนตกพอหญ้าขึ้นมาผมก็ตัดเรื่อยๆนะครับ แต่หน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งเนี่ยผมก็ รักษาสภาพแบบนี้นะครับให้เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนนะเพื่อรักษาความชุ่มให้กับโคกเขานะครับ ผมก็เตรียมดินมาไว้แล้วล่ะเนี่ย เพื่อรอนะครับ รอต้นเขาโตขึ้นเนี่ยผมก็จะขยายมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยก็จะค่อยๆขยายแล้วก็จะพยายามนำดินมาอีกนะครับก็จะพยายามขยายออกเรื่อยๆเพื่อเป็นการล่อรากนะครับเพื่อนนะ ส่วนปุ๋ยส่วนอะไรเนี่ยผมก็ให้ตามปกตินะครับ ตามต้นตามขนาดนะครับก็คือปุ๋ยเคมีเนี่ยนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ ทุเรียนอินทรีย์นะครับก็จะเป็นเคมีก็คือปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสูตรเสมอผมก็ล่อนะครับล่อบริเวณทรงพุ่มเนี่ยเหมือนกับที่ผมทำคลิปทุเรียนหมอนทองที่ให้ตอนนั้นนะครับมันก็เหมือนกันนะครับ เคมีนะครับสูตรเสมอเนี่ยผมก็อ่อยไป อ่อยบริเวณทรงพุ่มเนี่ยปลายเนี่ยปลายทรงพุ่มมันตกมาเนี่ยก็อ่อยนะครับ อ่อยนิดๆนะครับไม่เยอะนะครับ ตามขนาดของลำต้นนะครับส่วนอินทรีย์เนี่ยผมก็ใส่ไปเลยนะครับ อินทรีย์เนี่ยผมก็ใส่นะครับเนี่ย อินทรีย์ก็ใส่ชิดต้นใส่อะไรก็ไม่เป็นไรแต่ไม่เยอะนะครับชิดต้นเนี่ยก็ห่างมาประมาณนิดๆเนี่ยก็ใส่ไปเลยนะครับใส่อินทรีย์นะครับโรยไปก็ตามขนาดลำต้นนะครับตามขนาดลำต้นเลยนะครับเพื่อนๆนะ ทุเรียนชะนีไข่เนี่ยนะครับทุเรียนชะนีไข่เนี่ยก็จะ เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆตรงยอดเขาเนี่ยนะครับยอดเขาเนี่ย เนี่ยลำต้นเนี่ยนะครับลำต้นเนี่ยตรงบริเวณยอดขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาจะแข็งนะครับเขาจะไม่อ่อนเหมือนกับหมอนทองนะครับแข็งแข็งเลยนะครับเนี่ยแข็งมากนะครับจนสุดปลายนะครับสุดปลายเลยแข็งเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็แทงยอดอีกแล้ว เมื่อตอนปลูกใหม่ๆนะครับก็ประมาณนี้ครับเมื่อ25 สิงหาคมนะครับเพื่อนๆเนี่ยผมจำไว้ตรงข้อนี้นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาก็ประมาณน่าจะฟุตนะครับฟุตกว่าๆก็ ถ้าเราจะคำนวณว่า6 เดือนเนี่ย6 เดือนเนี่ยฟุตหนึ่งก็น่าจะ6 5 30นะครับก็น่าจะประมาณเดือนละ5เซนนะครับประมาณเดือนละ5 เซนติเมตรนะครับ การขยับความสูงการเจริญเติบโตนะครับเพื่อนๆนะ ทุเรียนชะนีไข่ต้นนี้เป็นลักษณะกิ่งกระโดงนะครับเพื่อนๆก็คือ นี่นะครับ แต่ ทรงพุ่มเขาจะสวยนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับก็คือเนี่ยเขาจัดทรงพุ่มอย่างดีนะครับ กิ่งก้านเขาจะสลับกันอย่างดีเลยสลับให้ออกสวยนะกิ่งนี้เริ่มโตนะครับกิ่งนี้ เขาจะ สลับให้อย่างดีนะครับ ก็คงจะแต่งไม่ยากนะครับการตัดแต่งกิ่งเนี่ยผมดูแล้วนะครับเพื่อนๆนี้นะ นี่นะครับ ก็โตกำลังโตนะครับเพื่อนๆนะ ถือว่า เติบโตได้ประมาณนี้นะครับ กับทุเรียนชะนีไข่ที่มาทดลองปลูกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับวันนี้ก็เรามาตามดูนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับเพราะก็มี2ต้นนะครับอีกต้นหนึ่งก็อยู่ทางโน้นเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับเพื่อนๆนะ เกี่ยวกับการปลูกทุเรียนชะนีไข่นะครับที่ผมได้นำมาทดลองปลูกที่นี่ นะครับที่สวน คนเกษตรมือใหม่นะครับที่ขอนแก่นนะครับเพื่อนๆนะ ต้นนี้ก็สูงแล้วล่ะนะครับน่าจะเม็ดนะครับเพื่อนๆนะตอนนั้น70เซนก็น่าจะประมาณเม็ดนะครับ เม็ดนิดๆนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมคนเกษตรมือใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ